อาจารย์ได้ถึงแก่วาระ เขานิพพานแล้ว ในเช้าวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ที่วันที่เก้า
ในนั้นก็เลยรู้สึกโล่งว่าท่านไม่น่าเป็นอะไร
อืม แล้วผ้าผ้าผ้าห่มมันนั้นเนี่ย อุ่นพอหรือครับเนี่ย อารมณ์
ก็มันไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ท่านก็พอใจแค่นั้น เหมือนกับความรู้สึกว่า ท่านท่านท่านรู้ร้อนหนาวแต่ไม่ตอบโต้ กลัวว่าจะหนาวหนาวจนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
เหรอคะ มันหนาวมากเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่า ปกติก็ไปนวด อยู่ที่เมืองไทยท่านจะเท้าร้อนตลอดอยู่ที่นี่เท้าเริ่มเย็น แค่ข้อเท้าก็นวดนวด
ค่ะ
เพราะว่าตอนเมื่อเช้าเย็นทั้งตัวเลย ไม่รู้เหมือนกันว่า ผิดพลาดตอนไม่ได้ดูท่านตั้งแต่เมื่อวานตอนเพลอ่ะ ก็ไม่ได้ปลุกปกติถึงเวลาเพลก็จะปลุกท่านอะไรเงี้ย แล้วท่านจะตื่นทันทีแล้วก็ไปฉันแล้วก็มาพัก เห็นท่านนิ่งก็เลยไม่อยากให้คือไม่ มันก็เขารู้ว่ากลับจากอเมริกาเจ็ตแลกก็ไม่อยากรบกวนท่านให้
ใช่ใช่เพราะ
ค่ะ
เราก็เข้าใจกันอย่างนั้นน่ะเพราะว่าท่านต้องพักหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ท่านไม่มีอาการเหนื่อยล้าอะไรเลยเหมือนปกติ เรายังแอคทีฟ ยังกินข้าวได้ยังออกไปข้างนอกได้ ยังให้พระท่านพาไปข้างนอกซื้อของไปเดลี่อะไร ได้ปกติหมดเลย
ท่านผู้หมอคะ ทำไมพระอาจารย์ไม่ยอมอยู่เมืองไทยอ่ะ หรือว่าท่านเฉยท่านเฉยๆคะ หรือไม่มีคนลังท่าน
ก็ท่านคงอยากกลับเมืองไทย แต่ตอนหลังท่านปิดสวิตช์ไม่รู้เรื่องของใครไม่ ไม่รับฟังของใครมากแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไรกับเรื่องเก่าๆก็ไม่รู้ทำยังไง
ตอนนี้ใครตั้งสติได้ที่สุดคะที่วัดนั่น เสียดาย ทำไมพระอาจารย์กลับมา
ก็เดี๋ยวลองคุยกับ โยมที่เขามีศักยภาพพวกนี้หน่อยเพราะว่าเขาอยากได้พระอาจารย์กลับเมืองไทย
เอาแบบเป็นๆอ่ะ
พักที่ไหนก็ได้ให้ท่านกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย
ครับ ได้ครับ ท่านหมอท่านหมอเช็ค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  เช็คเช็คด้วยเลยผมจะเลยจะไปดูมันคร่าวๆไว้ไง ว่าถ้ากลับเมืองไทยเนี่ยอัตราประเอ้ค่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็โยม สุวิทย์โยมบุตรเขาเตรียมจะ take care เรื่องพวกนี้ ไม่น่าห่วงอะไรที่นี่ก็อยากได้ท่านกลับเมืองไทย
ไม่เอา
ผมก็ไม่
ท่านหมอพูดอะไรไว้อะ
พูดพูดไม่ได้นะ
ท่านหมอพูดอะไรไว้ตรงหมดเลยเนาะว่าท่านพร้อมที่จะไป
ก็ยัง ไม่ใช่ว่า กฎหมายที่นี่เขาบอกว่าต้องแล้วแต่ญาติจริงอะไรเงี้ย ถึงจะตัดสินใจได้
นั้นพี่นีอ่ะพี่นีญาติจริง
ก็แล้วหลานๆท่านอยู่ที่นี่ก็มีอยู่ ก็ลองดูเพราะว่า ที่นี่เขาก็ญาติจริงเขามีสิทธิ์ตัดสินใจ
แล้วจะมีใครบินไปอเมริกาอีกไหมคะ ไม่รู้เนาะ มัน
ก็เดี๋ยวดอกเตอร์เฮืองเขาบินมาช่วย
มัน
ที่ผมโทร ส่งมาส่งโทรไปหา เอ่อเบิร์ดเบิร์ดไม่รับสายเพราะคงดึกนะคงไม่รับอะไรเงี้ยผมเลยส่งข้อความไป
ก็ดอกเตอร์เฮืองเดี๋ยวเขาบินมาช่วย เรื่องเทคนิคอะไรว่า จัดการตามที่ ครอบครัวต้องการอะไรเงี้ย เขาอยู่เวียดนาม แต่ว่าเขาบอกเดี๋ยวเขาบินมาที่นี่
เออ
เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะ
ครับเออถ้าหมอดูแลดู